น้ำที่ไม่เต็มแก้ว ย่อมมีโอกาสในการรับสิ่งดีๆเช่นเดียวกับคน ที่สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดชีวิต เพราะในโลกใบนี้มีห้องเรียนให้เราได้พัฒนาตนเองมากมายไม่รู้จบ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ระบบการศึกษาของไทย ได้รับการพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ครอบคลุมทั้งการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งพระราชกรณียกิจด้านการศึกษานานัปการที่พระราชทานอย่างต่อเนื่องนี้เอง พระองค์จึงทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน
การเรียนรู้ตลอดชีวิตก็จะเกิดขึ้นอยู่กับพวกเราประชาชนทุกคน เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการกินดีอยู่ดี และในที่สุดเราก็จะมีความสุข แล้วก็สามารถจะเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเอง โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา จัดทำโครงการต่างๆมากมายเป็นตัวอย่าง จะมีโรงงานเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์เอาความรู้ที่มีอยู่ตรงส่วนนี้ไปใช้แก้ปัญหาของตัวเองได้ ให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรนะคะ หรือทางด้านปศุสัตว์ต่างๆโครงการช่างหัวมัน พระองค์ท่านก็พระราชทาน ตัวอย่างให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะปลูกพืชแก้ปัญหาเรื่องความแห้งแล้งเนี่ยได้ ก็จะมีปลูกพืชในท้องถิ่นตรงนั้น รวมไปถึงในเรื่องของฟาร์มต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างให้คนน่ะมาเรียนรู้ แล้วก็เอาไปประยุกต์ให้มันเหมาะสมกับปัญหาของตัวเอง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังทรงมีพระราชดำริว่า ยังมีบุคคลที่มีความตั้งใจจริงขวนขวายหาความรู้แต่ประสบปัญหาเนื่องจากไม่สามารถหาที่เรียนได้ หรือไม่ก็ขาดแคลนทุนทรัพย์หากมีช่องทางที่จะช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ให้มีความรู้ที่จะประกอบอาชีพในสาขาต่างๆได้ย่อมจะบังเกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ นี่เองที่เป็นจุดกำเนิดของโครงการพระดาบส
การจัดการเรียนการสอนของพระดาบสมีรูปแบบที่เป็นลักษณะพิเศษก็คือว่าเราใช้ตัวมาตรฐานอาชีพเป็นตัวตั้งเอามาตรฐานอาชีพมาเป็นตัวนำร่อง แล้วฝึกเด็กเนี่ยให้มีขีดความสามารถตามที่อาชีพนั้นเขาระบุเด็กทำงานไปเรียนรู้เรื่องความอดทนเรียนรู้เรื่องการเรียนรู้เรียนรู้เรื่องการแก้ปัญหาเรียนรู้เรื่องที่จะทำงานให้มีคุณภาพกระบวนการที่จะฝึกเด็กที่นี่ไปเนี่ยเด็กเมื่อผ่านการฝึกอย่างที่เราวางระบบเอาไว้เนี่ยเด็กจึงสามารถทำงานได้ทันที เมื่อไปอยู่ที่หน้างานจริง
นอกจากจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่องแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยเช่นกัน ด้วยสายพระเนตรที่ทรงเล็งเห็นว่า คนคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของประเทศ
เรื่องของคุณภาพคนเนี่ยท่านมองในหลายมิติ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการศึกษา การมีความรู้ การมีคุณธรรม การมีสุขภาพที่ดี การมีอาชีพที่เหมาะสม เพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถพึ่งตัวเองได้ เมื่อพึ่งตัวเองได้ก็จะเป็นที่พึ่งของครอบครัว แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติได้
นอกเหนือไปจากความรู้ด้านวิชาการต่างๆ สิ่งสำคัญควบคู่กันไป ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงใส่พระทัย คือการช่วยให้ทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ มีพละกำลังด้านจิตใจ และมีความเข้มแข็งในการกระทำคุณงามความดีอย่างต่อเนื่องเสมอมา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้